สา
昔の俺とは違うぞ、正則。
มาครับ มาซาโนริ
Welcome to hell!
<laughs> คือสองคนนี้ในในในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนกับว่า ตัวของมาซาโนริเนี่ยก็กวนตีนแหละ ปั่นประสาทนะครับโทยะ จนทำให้แบบว่า เออมันเป็นมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า จะเรียกว่าเพื่อนกันก็ได้ แต่เป็นศัตรูกัน ก็ได้เหมือนกัน เออมันแบบมัน ความสัมพันธ์ค่อนข้างซับซ้อน แถมในเนื้อเรื่องของแวนการ์ด ที่เป็นเนื้อเรื่องบนดาวคอเครเนี่ย ตัวของบาซิออนกับตัวของซอก้าเนี่ย ก็มีความ สนิทสนมกัน รู้จักกันอ่ะ เออ อีกต่างหากนะครับ อืม ก็เลยแบบว่า
スタンドアップ。
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ ค่อนข้างตีกันบ่อย
ドロ
<laughs> คือ คือมีเรื่อง
ー。ライド。
มาซาโนริมักจะแบบว่าเป็น เป็นตัว
キル発動。
เป็นตัวแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้นี่มันปลาไหลอ่ะ ไหลเป็นน้ำอ่ะ
ターンエンド。
คือมันจะไปทั่วนะครับเข้ากับทุกคน
俺のターンだ。ドロー。
ไปอยู่กันหมดอ่ะ ใครที่มี ใครที่ตัวเองมีผลประโยชน์ด้วย ก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็อันนี้ได้เปิดอะไรเปล่า ไม่ได้เปิดเนาะ เอาเปิดหน่อยนะ มา เอ่อ ยากเลยเนี่ย ทิ้งลาฟูไปครับ
ライ
สกิลครับเริ่มหลังตัวหนึ่งอันนี้ค่อนข้าง
キル発動だ。
จะบอกว่า แย่ก็ว่าได้นะ เพราะบาซิออนเริ่มหลังเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
มา ตีเลย
ああ、それノーガードで。
แต่เราต้องชนะให้ได้นะครับ
ドライブチェック。
ถ้าเป็นในอนิเมะ ในอนิเมะ มาซาโนริจะเจอใครวะ
蚊に刺されたようなものだよ。
อ๋อในในในอนิเมะมาซาโนริจะตีกับ
ダメージチェック。
เซราฟมั้ง ตอน
ドロートリガー。
ช่วงท้ายของซีซั่นสอง นะครับ ส่วนบาซิออนก็จะไปตีกับบรูซ
ターンエンド。俺のターン、ドロ
จั่วพี จี เนาะ โอ้โห
ー。ライスキル発動。
มา ว่ายังไงครับ
コスキル発動。
ก็เอาออเดอร์บอกได้ขึ้นมือ อ๋อ ไม่ใช่ เอาออเดอร์อีกใบหนึ่งครับ ขึ้นมือนะครับ นี่ก็ search ออเดอร์
スキルを発動。
ตัวนี้ก็ search ออเดอร์จากกองลง drop นะครับ แล้วก็ไล่ออเดอร์ retire rear guard สองใบครับ หงาย dam จั่วหนึ่ง
オーダー発動。キルを発動。
โอ้ จะเล่นมังกรนะครับ ซอก้าเล่นอย่างนี้นะ
ヘリオルコール。
เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับ
ヴァンガードにアタックだ。
ถมมังกรลงไปใน drop แล้วก็เอ่อ call มังกรลงมาเล่นใหม่
ガード。
แต่ว่าผมจะการ์ดนะครับ
ドライブチェック。
เพราะว่าบาซิออนช่วงต้นเกมเนี่ยการ์ดได้การ์ดก่อนนะครับ อย่างที่ว่าไปคือถือถือ trigger ไว้บนมือดีกว่า เออ ดีกว่าถือเกรดสามอ่ะ
ヴァンガードにアタック。
ถ้าตอนเนี้ย นะ เพราะว่าช่วงแรกเราไม่ได้ใช้บาสเลยไง แต่กูจะการ์ดไปสองหมื่นมันก็น่าเสียดายป่าวะ อ่ะ ปล่อยแล้วกัน
ノーガードだ。
ปล่อยแล้วกันปล่อยแล้วกัน
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห กูปล่อยตั้งแต่แรกก็จบแล้ว <laughs> ปล่อยตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ターンエンド。
มาเข้าเถอะครับ
俺のターン。
ตัวดู
ドロー。
อืมโอเคนะงั้นผมจะโอ้แม่งเอ๋ยคือตอนนี้มันมีเพื่อนบ้านใหม่ผมอุตส่าห์แบบคือแมวผมตายใช่ไหมครับมันชื่อไอ้เทาไอ้เทามันตายแล้วแบบว่าผมอุตส่าห์แบบว่าเริ่ม recovery ตัวเองแบบโอเคกลับมาได้แล้วเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วเนาะเริ่มโอเคขึ้นละเอ่อจับพลัดจับผลูครับไอ้น้องผมมันก็ไปเอาแมวของรุ่นน้อง
スキル発動。
คนหนึ่งมาเลี้ยงแทนเพราะว่าคือด้วยความที่ว่าที่ที่อยากเอามาเลี้ยงในตอนแรกอะนะเพราะว่าไอ้สีอะครับตัวแม่คือผมมีแม่แมวใช่ไหมตัวหนึ่งชื่อไอ้สีนะครับเป็นแมวโตเนี่ยแหละแล้วก็เอ่อเอามาเลี้ยงจนกระทั่งจับพลัดจับผลูอีกแม่งไปอีท่าไหนก็ไม่รู้กลับมาบ้านท้อง
ヘリオルコール。ヴァンガードにアタック。
นะครับคือแม่งคือแม่งท้องกลับมา
ノーガード。
แล้วก็เลยกลายเป็นไอ้เทา
ドライブチェック。
นะผมก็เลี้ยงไอ้เทามาตั้งแต่แบบ
オーバートリガー。
ผมเป็นคนที่ดึงไอ้เทามันออกมาจากท้องแม่มันอยู่ตั้งแต่เห็นตอนมันคลอดตั้งแต่แม่งหนึ่งเดือนตั้งแต่แม่งเดินไม่ได้จนแม่งตายกับมือผมอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างแบบว่าผูกพันมากๆจนแบบ
試さされたようなものだよ。
อายุหกเดือน
ダメージチェック。
มันก็ตายไปใช่ป่ะเออแล้วแบบเริ่มชินละน้องแม่งก็เอาแมวอีกตัวนึงมา
ターンエンド。
<laughs> เพื่อที่หนึ่ง
俺のターン。
ตอนแรกที่ผมอยากได้มาเหมือนกันเนี่ยก็คือผมอยากได้เอามาเป็นเพื่อนไอ้สีเพราะว่าไอ้สีมันเหงามากคือแบบวันๆไม่ทำอะไรครับทุกคนมันแบบมันนอนอะแล้วผมไปนั่งดูมาว่าแบบเอ้ยแม่แมวที่เสียลูกไปมันจะเป็น
ドロー。ゾルガにライド。スキル発動。
อาการประมาณไหนก็แบบจะนอนอยู่ในที่ที่มีกลิ่นของลูกตัวเองอะไรเงี้ยเออเดินตามหาเรียกร้องเรียกหาอะไรเงี้ยซึ่งแม่งเป็นหมดทุกอย่างเลย
共にヘリスキル発動。
ผมก็เลยแบบเชื่ออยากได้แมวอีกสักตัวหนึ่งแบบมาอย่างน้อยอ่ะให้มันเป็นเพื่อนเล่นกันอะไรเงี้ย
ヴァンガードにアタックだ。
ซึ่งก็ตอนแรกก็เหมือนกับว่าจะตัดใจไปแล้วว่าไม่เอาไม่เป็นไร
ガード。
อยู่อย่างนี้แหละโอเคแล้วไอ้สีก็คงจะเริ่มโอเคขึ้นแล้วเพราะว่าแบบ
ドライブチェック。クリティカルトリガーが来ましたか。
ก็เริ่มออกไปไหนมาไหนได้แล้วอะไรเงี้ยเริ่มออกไปเล่นข้างนอกบ้าง
ドライブチェック。
ก็โอเคถึงแม้ว่าตัวจะติดกับผมไปนิดนึงก็เถอะแต่ว่า
クリティカルトリガーが来ましたか。
โดยรวมแล้วไม่เป็นไรนะครับเออแต่สุดท้ายก็ได้มันมาคือที่กลัวที่ที่กลัวตอนแรกก็คือกลัวว่าไอ้สีมันจะไม่เอาเว้ยแม่แมวจะไม่เอาลูกแมวเพราะว่ามันเป็นแมวที่ไหนก็ไม่รู้ไงผมก็กลัวว่าแบบเอ้ยมันจะ
ヴァンガードにアタック。スキル発動だ。
ขู่กันหรือเปล่าว่ามันจะไม่เอาหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับพอมาถึงเมื่อวานเนี้ยไอ้เชี่ยไอ้ตัวน้อยผมยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันนะไอ้ตัวน้อยอ่ะแม่งขู่ไอ้สีไปตัวน้อยแม่งขู่ไอ้สีแบบมึงอยากเข้ามานะไอ้เหี้ยแบบ
完全ガードだ。ターンエンド。
ขู่เอามือตบอ่ะ
俺のターン。
ผมแบบเฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอวะว่ามันมันมันอายุประมาณผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่อ่ะนะแต่มันหย่านมแม่แล้วอ่ะคือแบบตอนนี้แม่งเดินไปทั่วห้องอ่ะแบบโอ้
ドロー。
my god มากเลย เดินแบบเดินไม่หยุดนะครับ ดูมันนะทำเหี้ยอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตรงนั้นนะ มา
バスティオンにライド。
กลับเข้ามาในเกมดีกว่า บาสเตียนนานีไลโดนะครับ skill ครับ แสดงสามใบ
スキル発動だ。
แล้วก็เอ่อจั่วหนึ่งจั่วออเดนจะดีมาก กลับเข้าสู่เกมนะครับ เราไปเรื่องเครียดๆมาเยอะแล้วอ่าขอครับ
コール。
อ่าฮะ แล้วก็ขอนี่ครับ ชิบหายแล้วออเดน ออเดนก็ไม่มา เอ่อ เกรดสี่ก็ไม่มีนะครับค่อนข้างแย่นะ
ヴァンガードにアタックだ。
ああ、それノーガードで。
ดีเลยครับ เพื่อที่จะลุกตัวนี้แล้วก็เอาจั่ว
<laughs> 元気がいいな。ダメージチェック。
เอามือเพิ่มใบหนึ่ง เพราะมันจะโซบาสอง ถ้ามันลุกจากความสามารถของแวนการ์ด เนี่ยพอพูดเรื่องแมวมันก็แบบเครียดๆเลยว่ะ
ヴァンガードにアタックだ。
ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องมันผ่านไปแล้ว
ああ、それノーガードで。
ドライブチェック。
อืม โอ้โห ขอเกรดสี่หน่อยเพื่อน เกรดสี่หน่อย
ドライブチェック。
โอ้โหไม่อยากได้คีย์อะดิ
ガルトリガーだ。
อยากได้เกรดสี่อะ <laughs> อ่ะข้างนี้แล้วกันครับ ที่เป็นพลังข้าง ไปเลย
覚悟を手に入れた俺の一撃、受けてみろ。
เคเทมิโล บาซิออนนี่
<laughs> 元気がいいな。ダメージチェック。
อาทักคือ สอง damage
ヒールトリガー。
โอ้โหฮิวได้ด้วย เพราะมันมีสาม dam แต่ว่าเท่าที่ดูจาก turn เมื่อกี้เนี่ยเขามีไม่มีออเดอร์เล่นนะเพราะงั้นผมค่อนข้างสบายนะ
ダメージチェック。
อันนี้ แถมมังกรตก damage สองตัวเนี่ย เอ้ย แม่งเอาลง drop แม่งเอาลง drop ไปแล้ว อ่ะ มา skill บาซิออนครับ ทิ้งเป็น อืม ทิ้งนี่แล้วกัน
これが戦場だとして。
ทิ้งออเดอร์ไปเลยนะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ อ่ะ skill ครับ บาซิออน stand rear guard หนึ่งใบ power บวกหนึ่งหมื่น แล้วก็ skill ตัวนี้ครับ เมื่อถูก stand นะครับเมื่อ
スキル発動。
stand จากความสามารถของ Vanguard จะ soul blast สองแล้วก็จั่วหนึ่งได้ครับ จั่วเป็นเกซี โอเค เหมือนที่คิดเอาไว้
ヴァンガードにアタック。
แล้วเราก็โถมตี van ไปครับ
ノーガード。うわっ、
มันไม่การ์ดเนี่ย
ダメージチェックだ。
นั่นแหละครับ มันมีอยู่สอง way way แรกคือ
クリティカルトリガー。
เอ่อ ถือแต่ออเดอร์ way สองคือถือ พี จี way สามคือ
リアガードにアタック。
ถือตัวเล่น แล้วไม่อยากลงมาป้องกัน
ああ、それノーガードで。
ถือแต่ normal อะ ว่าปกติเขาจะการ์ดแบบว่า เอ่อ ถ้าเป็นไปได้
ターンエンド。
บอทมันน่าจะการ์ดแบบจาก trigger ก่อนอะ
俺のターンだ。ドロー。
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงนะ หรือไม่ก็ถือ Persona สามใบ
ペルソナライド。
<laughs> นั่นเป็นอีกทางหนึ่งที่เป็นไปได้ อ่ะ จั่วไปนะครับ
共に行こう。
skill ครับของซอก้าเนาะ
暗い
blast หนึ่งแล้วก็ชุบ
奈落の底へ。
drop หนึ่งใบ ชุบหลุม
ヘリオルコール。
อือฮึ ชุบใบนี้นะ
キル発動。
skill ของเกรดหนึ่งใบนี้จากศูนย์สองก็ ค่า cost ในการผสานเวทจะลดลงหนึ่ง counter blast
コールだ、アゴーセ。
โอ้ประสานเวทแล้ว ประสานกับอะไรอะ retire สองตัวจั่วหนึ่งแล้วก็หงาย dam นะครับกับ counter blast สี่จั่วสอง อ๋อฮะ turn นี้ผมจะเจอมังกรสองตัวแล้วเนี่ย
オーダー発動。
อือฮึ
キル発動。
มาแล้ว คือซอก้าจะเล่นวนมังกรนะครับ ทำ
ヘリオルコキル発動。
ผม ผมมังกรตัวนี้ลง drop ให้ได้เยอะที่สุด แล้วเราก็ประสานเวทวนกลับมาเล่นได้เรื่อยๆ
ヘリオルコール。
นะครับค่อนข้างเป็นอะไรที่เก่ง
ヴァンガードにアタック。
มากๆอยู่เหมือนกัน อืมแต่มันก็สาม wave อะนะ deck มันอะ <laughs>
ガード。
เอ๊ะผมกาดถูกปะวะ หรือกูควรจะ
ヴァンガードにアタック。
ไม่ป้องกันครับ
ノーガードだ。
ドライブチェック。
ขออย่าขี้มาเท่านั้นเป็นพอแต่เขามีออเดอร์เล่น turn หน้าแต่ว่า ผมต้องจบให้ได้ภายใน turn หน้าไว้
ドライブチェック。
คิดแค่นี้นะครับเราต้องจบเขาให้ได้ภายใน turn หน้า ถ้าเราจบเขาไม่ได้
俺という人間のあり方を
อาจจะเป็นเรา ที่จบ
否定してみせてよ。
まだだ。
เขาว่า
ダメージチェック。
มาจ้ะ แต่ออเดนหายไปไหนวะ จะว่าไปแล้ว ออเดนหายไปไหนครับ พี่
ヴァンガードにアタック。
สองคริอย่างนั้นเหรอสองหมื่นห้า อันนี้จะบวกอีกหมื่นหนึ่งไม่พอครับ การไม่ได้
ノーガードだ。
แย่ว่ะจริงๆถ้าการช็อตนี้ได้จะโอเคอยู่นะเพราะว่าเราเรา turn หน้าเราใช้แค่สอง
負けない。ダメージチェック。
blast ไง เราเราใช้แค่สอง blast จากแรงทุบอะ
ダメージチェック。
ขึ้นสี่ damage เลย
ヒールトリガーだ。
เยี่ยมอยู่นะครับแต่ว่าเราหิวไม่ได้ โอเคอยู่ที่ตก trigger แต่ว่าเราหิวไม่ได้เด้มาจัว
ターンエンド。
อันนี้อยากจั่วออเดอร์นะออเดอร์บูท
スタンドアンドドロー。
อืมก็โอเคมา
バスティオンにライド。
บาสเตียนนีไลโด ปาม Bastion Prime มาแล้วครับ ผมก็จะลงตัวนี้นะ ไป boost ให้กับเลนนี้เนาะบวก ห้าพัน นะครับ แล้วก็จะ เก็บชิว สองหมื่น ไว้ด้วยกันนะครับคอลงไป
コールだ。
มา แล้วผมก็จะเอาแรงทุบตีไปครับ ไม่ boost
Vanguard にアタックだ。
skill ครับเมื่อโจมตี Counter Blast สอง เอ่อ rest rear guard สามเอ้ยสี่ใบ
キル発動だ。
แล้วก็ใน turn นี้บวก ห้าพัน ได้ได้ twin drive มา
ガード。
สี่สามเหรอสองได้นี่
ドライブチェック。ヒールトリガーだ。
ฮีรุทริกาดะ อยู่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเรามี ข้างนี้เลยเผื่อได้ front เพราะว่ายังไงมันก็ต้องลุกมาอยู่แล้ว
ドライブチェック。
โอเคไม่ได้ front นั่นแย่ว่ะ เอ้ โอเวอร์ก็เสือกออกไปแล้วต้นเกมแม่งเลยโคตรเซ็ง มา skill ของบาสติออนครับ เมื่อจบการได้เช็คเจอเกรดสาม เอาจากบนมือก่อนแล้วกัน
バスティオンプライムのスキル発動。
soul blast การ์ดที่ติดชื่อบาสติออนหรือทิ้งการ์ดที่ติดชื่อบาสติออนจากมือนะครับ stand rear guard เกรดสามทั้งหมดและ power บวกหนึ่งหมื่น
スキル発動だ。
skill แรงทุบครับก็ทิ้งมือ เนาะถ้าเกิดว่า rest อันนี้ต่ำกว่า เอ่อผมยังไม่กด ผมไม่กดตัวนี้นะ เพราะว่าเอ่อผมจะเก็บบาสติออนที่อยู่ใน soul เอาไว้ใช้ turn หน้า นะครับ
Vanguard にアタックだ。
เผื่อเขารอดไปได้ ซึ่งเขาน่าจะรอดไปได้แน่ๆอยู่แล้วแหละ
ゴードライブチェック。
ขอขี้หน่อย front ก็ได้
ドライブチェック。
อะไรก็ได้ Oh my god something somehow
ドライブチェック。
โอ้โห บอดสนิทจิตใจหน้า แม่ บอดเลย จริงๆ ถ้าช็อตเนี้ย แผงหลังผมเป็นเกรดสามหมดเนี่ย ผมกด skill แรงทุบได้อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> ผมกด skill แรงทุบได้อีกรอบนึงนะ เพราะว่า
ガードにアタックだ。
แรงทุบมันไม่ติด once per turn นะครับ อืม มันกดได้เรื่อยๆนะ ไอ้ skill ตัวเนี้ย ตราบใดที่เรายังมีฮอสจ่ายอยู่ สี่หมื่นอ่ะตีไปครับ ก็ต้องตีแหละ
ガードにアタックだ。
กูจะรอดปะวะเนี่ย ไม่ป้องกันครับ เอ้ย ไม่ป้องกันเหรอ บนมือถืออะไรอ่ะ
ダメージチェックだ。
บนมือเขาถือออเดอร์แน่ๆ เพราะว่าถือ persona เยอะแน่เลย มีออเดอร์ใบหนึ่ง ไม่แน่ใจมี persona หรือเปล่า
勝ちだ。
เออ แต่ก็ชนะเฉยเลย แหม ตอนที่ศึกพี่น้องทะเลาะกันเกมที่แล้วนี่แม่งอย่างนาน เกมนี้แม่งอย่างสั้น
どのファイターにする？
<laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
どのデッキにする？
สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สวัสดีครับ